มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดยำกินกันค่ะ แบบยำแบบง่ายๆนะคะบ่ต้องใส่หยังหลายนะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นยำไส้กรอกนะคะ
เริ่มต้นโดยการเคี่ยวน้ำตาลนะคะเฮ็ดเบสน้ำยำนะคะ กะมื้อนี้สิใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ถ้าบ่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่เป็นน้ำตาลทั่วไปก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปละลายให้มัน ละลายเป็นน้ำเชื่อมค่ะ ที่เห็นนี่ใส่ไปก็สิมีน้ำเปล่านะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายอีกจักหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองเกลือเล็กน้อยนะจ๊ะ
แล้วก็สิเพิ่มน้ำมะขามเปียก <laughs> มะขามเปียกนะคะ ลงไปเล็กน้อยจ้ะ แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ให้ทุกอย่างละลายแล้วก็ข้นๆขึ้นมาจักหน่อยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยจ้า
สี
น้ำตาลเคี่ยวก็สิประมาณนี้นะคะ ทุกคนสามารถไปประยุกต์เฮ็ดเอาได้นะคะบ่ต้องตามสูตรเป๊ะๆก็ได้นะคะ แล้วก็มื้อนี้ค่ะ อุปกรณ์การยำที่เห็นก็สิมีไส้กรอกนะคะ ใช้เป็นไส้กรอกเซเว่นนะคะ เป็นมินิค็อกเทลน้อยนะคะฮอทดอกน้อยนะคะ ไปลวกในน้ำร้อนนะคะ ให้มันสุกนะคะ ให้มันลอยๆขึ้นมานะคะบ่ต้องต้มโดนนะคะ มันสุกไวค่ะอันนี้นะคะ พักไส้กรอกไว้แล้วนะคะ สุกแล้วเฮาก็สิมาหั่นหอมนะคะ หอมแขกนี่สิหั่นให้มันตอนใหญ่ๆจักหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้แบบมันตอนใหญ่ๆเนาะบ่อยากให้มันน้อยๆนะคะ
หั่นหอมผักเสร็จแล้วนะคะมื้อนี้ก็สิมานะคะทำน้ำยำแบบง่ายๆกันจ้า
ใส่พริกนะคะ ใส่ชูรสน้ำปลานะคะมื้อนี้สิยำแบบนัวๆนะคะ ใส่น้ำปลาแดกพร้อมค่ะทุกคน แล้วก็ที่ขาดบ่ได้นะคะ น้ำตาลเคี่ยวที่เราเคี่ยวไว้นะคะ นี่นะคะมันก็จะข้นๆเลยมื้อนี้ก็สิใส่เป็นน้ำบักนาวขวดคือเก่านะคะ แนะนำว่าถ้าใช้มะนาวแท้มันสิหอมนะคะบักนาวขวดก็หอมอยู่แต่ว่าสู้บักนาวแท้บ่ได้ดอกเนาะ นี่นะคะก็ซิมรสแซ่บไปมันสิออกหวานๆเค็มๆ เปรี้ยวๆนะ มันก็สิสามรสนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมแขกนะคะ ที่เราหั่นไว้นะ นี่นะคะ ตามด้วยไส้กรอก อันไส้กรอกที่เราลวกแล้วเราปิดแก๊สแล้วนะคะ ปิดเตาแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปบังเอิญมีกุ้งนะคะ มีกุ้งลวกอยู่ในตู้เย็นนะคะก็เอามาใส่นำเลยค่ะ ใส่ลงไปจะได้แบบว่าเยอะๆเนาะ ตอนแรกว่าสิใส่แต่ไส้กรอกนะคะ มันเบิ่งไปหน่อยโพดนะคะก็สิเพิ่มกุ้งเด้งดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ ดูสิทุกคนง่ายมากยำมื้อนี้นะคะบ่ได้ใส่ผัก พวกกะหล่ำปีอิหยังจั่งซี้นะคะ ใส่แบบ ยำแบบ นัวๆปลาแดกเนาะ <laughs> คล้ายๆตำบักหุ่งอยู่เดะเนาะแค่บ่ใส่บักเขือเทศนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ผักอันนี้นะคะ ผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปในยำมันสิเพิ่มความหอมนะคะยำไส้กรอกง่ายๆก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักลงจานนะคะ พร้อมรับประทานนะคะ นัวปลาแดกนะคะ เมนูนี้แซ่บนะคะ กินกับขนมจีนนะคะ ก็เข้ากันดีจ้ะ เรื่องสิสูนนะ ย้อนว่าเฮ็ดยำเมนูนี่ล่ะ เฮาเฮ็ดกินแล้วเฮาก็ชวนคุณสามีมากิน มาเด้อกินยำ เฮาก็ว่า เพิ่นมาซิมเพิ่นว่ามันขาดอันผักกะหล่ำปี คือบ่มีกะหล่ำปี ยำอันที่เคยเฮ็ดมันต้องใส่กะหล่ำปี เพิ่นว่า เอาก็ข้อยบ่ได้อยากเฮ็ดยำใส่กะหล่ำปีเนาะ ก็แบบว่า <laughs> เฮาเฮ็ดหยังก็อันกินไปก็ติไปเนาะทุกคน คือบ่พอใจที่เฮาเฮ็ดออกมาแบบว่ามันบ่ถูกใจเพิ่น เพิ่นว่าเฮ็ดที่เคยเฮ็ดน่ะ ใส่กะหล่ำปีจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ เฮาก็ว่าแบบกะหล่ำปีก็เป็นยำอีกแบบหนึ่ง อันนี้มันบ่แม่นยำที่ใส่กะหล่ำปีนะคะ คือเฮาเฮ็ดแนวกินจั่งใดกะ เฮาถามว่าอันนี้เฮาเฮ็ดแซ่บบ่ เพิ่นก็บอกว่าสู้พ่อแม่สู้ญาติพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบ่ได้สักอย่างนะคะ